ละครสั้น FC เรื่อง ผีครูซาร่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปอก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคุณครูซาร่าให้ฟังนะคะ คุณครูซาร่า เธอเพิ่งเรียนจบ และเธอก็ได้มาสมัครเป็นครูที่นี่ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เธอดีใจมากๆ ที่จบแล้ว เธอได้ทำงานในทันที เธอทำงานเป็นคุณครู ได้ประมาณสองเดือนแล้ว คุณครูซาร่า เธอสอนวิชาคณิตศาสตร์ เธอรักเด็กๆมาก ฉันเบื่อวันจันทร์จริงๆเลย เฮ้ย สายอีกแล้ว เมื่อคืนตรวจการบ้าน ดึกไปหน่อย เฮ้ย การบ้านนักเรียนเยอะจริงๆนะเนี่ย นอกจากสอนคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิชาทำอาหารคหกรรม พิมพ์ดีดคอมพิวเตอร์ ฉันสอนหมดเลย สวัสดีค่ะ คุณครูใหญ่ ขอโทษนะคะ หนูมาสายนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครูซาร่า คุณจะมาสายเท่าไหร่ก็ได้ ผมไม่ว่า ขอตัวก่อนนะ ผมต้องออกกำลังกาย สู้ๆนะ ครูซาร่า
อะไรกันเนี่ย ต้องบ่นฉันไม่ใช่เหรอ ที่มาสายไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่เป็นครูประจำชั้น ไม่ต้องทำโฮมรูม ฮึม แต่ว่า คาบแรกเราต้องเข้านี่นา ฮึม เดี๋ยวก่อนนะ คาบนี้สอนอะไรนะ คณิตศาสตร์ ใช่ วิชาหลักของฉันนั่นเอง ทุกคน สวัสดีนะคะ ฮึม ฉันเหมือนไม่มีตัวตนที่นี่เลย ดูสิ ทุกคนเอาแต่ทำงาน ไม่สนใจซึ่งกันและกัน น่าเบื่อเนาะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงจะน่าเบื่อ แต่เป็นงานที่เรารัก สู้ตายแน่นอน วิชาแรกสอนคณิตศาสตร์ วิชาต่อไป โอ้ย อย่าเพิ่งคิดดีกว่าน่า
อ้าวทุกคน ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะ โรงเรียนของเราได้รางวัลโรงเรียนดีเด่นด้วยนะ ทุกคนเนี่ยเป็นครูที่ดีจริงๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ ฮึม ตั้งใจล่ะ ว่ายังไง คุณครูซาร่า มีอะไรหรือเปล่าหึ
เอ่อ พอดีว่าฉันว่าจะขอสอนเพิ่มนะคะ ขอสอนเป็นวิชาพละเพิ่มได้ไหมคะ รู้สึกว่าอยากจะสอนมากเลยค่ะ
อืม คุณไหวเหรอ นี่คุณก็ทำตั้งเจ็ดวิชาแล้วนะ สอนอีก คุณจะมีเวลาพักผ่อนเหรอฮะ ครูซาร่า
ฉันว่าฉันไหวนะคะครูใหญ่ ให้ฉันทำเถอะค่ะ อืมทำไมล่ะ ก็แค่วิชาพละเอง ที่คนอื่นล่ะ ยังทำได้ตั้งหลายวิชาแน่ ครูใหญ่ใจร้ายจังเลย ฉันอยากเป็นครูที่ดี ฉันต้องสอนให้ได้ทุกวิชา ใช่ไหม แต่ก็ช่างเถอะ ครั้งหน้า คุณครูใหญ่ อาจจะใจอ่อนก็ได้ หรือเพราะเรื่องเงินเดือนนะ ถ้าเราสอนหลายวิชา คุณครูก็อาจจะคิดว่า เราอาจจะคิดเงินเพิ่มก็ได้ แต่ไม่นี่นา ฉันก็คิดเงินเดือนเท่าเดิม เก้าพันเก้าร้อย โอ้โห น้อยมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ทำแล้วมีความสุข สวัสดีจ้า นักเรียนทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะจ๊ะ ช่วยหยิบหนังสือ คณิตศาสตร์ขึ้นมาด้วยจ้ะ วันนี้เราจะเรียนกันที่บทที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ อืม บทที่สิบแล้วนะ มา เปิดกันเลยจ้า อ้าว ทำไมไม่เปิดสมุดละจ๊ะ หึ ครูสั่งให้เปิดไม่ใช่เหรอ พวกเธอนี่ ดื้อกันจริงๆเลยนะ เฮ้ย
น่าเบื่อชะมัดเลย เฮ้ย ไม่อยากจะเรียนวิชานี้เลยจริงๆ
อะไรกันเนี่ย บ่นว่าน่าเบื่อหรอกเหรอ เฮ้ย ฉันสอนออกจะดีขนาดนี้ มีนักเรียนบ่นได้ยังไงกัน ฮึม พอเสร็จจากวิชาคณิตศาสตร์ ก็เป็นวิชาคอมพิวเตอร์ ที่ฉันไม่ค่อยถนัด แต่สามารถสอนได้ และก็เป็นวิชาคหกรรม ที่เราชอบมากๆฮึม เรามีเมนูเด็ดๆ มาให้เด็กๆทำตลอด ไม่มีเหงาแน่นอน เสร็จจากคหกรรม ก็มาต่อกันที่วาดรูป ฮึม วิชานี้ เราได้เกรด เอ ตลอดเลยนะตอนเรียน เพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาเรียนกับเรา ต้องเรียนดีแน่นอน เฮ้ย หมดวันแล้วเหรอเนี่ย ขอเคลียร์งานก่อนนะ คุณครูซาร่า เธอขยันมาก ดึกดื่นแค่ไหน ถ้างานยังไม่เสร็จ เธอจะยังไม่กลับ วันนี้ก็เช่นกัน เฮ้ย ตรวจการบ้าน เยอะจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย ง่วงนอนจังเลย แต่ก็ต้องตรวจให้เสร็จก่อน ไม่อย่างนั้น จะเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเรียนได้ยังไง คุณครูซาร่า เธอขยันมาก ขยันสุดๆ จนเพื่อนคุณครูบางคนถึงขั้นอิจฉาเลยทีเดียว อะไรกันเนี่ย กลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ ไม่คิดจะปลุกกันบ้างเลยหรือไง เฮ้ย ก็เข้าใจว่าไม่ชอบฉัน แต่ก็น่าจะปลุกกันหน่อยนี่นา มืดแล้วด้วย เฮ้ย วันนี้ทำไมมันมืดผิดปกติ กลัวผีจัง แล้วกลางคืนแบบนี้ ฉันจะโดนปล้นไหมเนี่ย เฮ้ย ลืมโทรเรียกแม่ให้มารับเลยอะ ทำยังไงดีเนี่ย ดึกไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ซาร่าสักอย่าง ทุกอย่างโอเค กลับบ้านแล้ว หิวข้าวฝีมือแม่จัง
กลับบ้านดีๆนะครับ คุณครูซาร่า
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะครูใหญ่ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ แหม แค่นี้ก็ต้องเป็นห่วงด้วย ฮึก็ยังดี
คุณเป็นคุณครูที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ ซาร่า ถ้าวันนั้น เธอกลับเร็วกว่านี้ เธอคงไม่เจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนั้นหรอก ครูซาร่า เธอถูกจี้ เธอหนี จนถูกรถชน คอขาดกระเด็น ฮึม ฉันไม่น่าเป็นคนเห็นผีเลยจริงๆนะเนี่ย แต่อย่างน้อย เธอก็ยังมีเพื่อนคุยใช่ไหม ซาร่า ฮึ กลับบ้านดีกว่าเรา
ทำไมรถเมล์มาช้าจังเลยนะวันนี้ ฮึแม่คงจะต้องรอกินข้าวอีกแล้วนะสิ จบแล้วนะคะสำหรับละครสั้น เอฟ ซี เรื่องผีครูซาร่า และเจอกับพี่ปอใหม่ในละครสั้นเรื่องต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ น่าสงสารจัง